ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่ให้กำลังใจพร้อมมอบถุงยังชีพให้ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่บ้านวังหิน ตำบลหลุมรัง อำเภอบ่อพลอย วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที นายอธิสรรค์ อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่ให้กำลังใจ มอบถุงยังชีพประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ บ้านวังหิน ตำบลหลุมรัง อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ พร้อมด้วยนางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี และประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดกาญจนบุรี นายชำนาญแตงจุดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดกาญจนบุรี นายชวโรจน์ มากแก้ว นายอำเภอบ่อพลอย และกิ่งกาชาดอำเภอบ่อพลอย พร้อมมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ จากสถานการณ์ฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่ง ลำตะเพิน ในเขตท้องที่ตำบลหลุมรัง อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ส่งผลให้ลำตะเพิน ซึ่งเป็นลำน้ำหลักของอำเภอบ่อพลอย ที่ไหลผ่านตำบลหลุมรังได้ล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือน รวมถึงพื้นที่เกษตร พื้นที่ปศุสัตว์ของพี่น้องประชาชน ในพื้นที่กว่า สิบ ครัวเรือน ทั้งนี้ได้สั่งการให้นายอำเภอบ่อพลอย กำชับการนำผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและมอบถุงยังชีพ เพื่อช่วยเหลือประชาชน ทั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ และภายหลังเหตุการณ์กลับสู่สภาวะปกติทางอำเภอจะได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำรวจความเสียหายและพิจารณาช่วยเหลือเยียวยาตามระเบียบของทางราชการต่อไป
ก็เลยว่าแค่นี้ก่อนแต่ว่านายอำเภอไปหาทุกบ้านนะ เดี๋ยวนี้ผมประชุมกับสบค เก่าก่อนนะเรื่องนี้ก่อนเรื่องติดเราด้านหลังถ้าเกิดเราไป